สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง นี่ หลังจากที่ไปร้านไทยกลับมาแล้วพี่น้องเนาะ เราก็จะได้อาหารประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็กิน ถึงจนถึงสิ้นเดือนนะพี่น้องคนเดียว ยายก็ต้องเพราะว่านานๆเข้าไปทีเนาะก็อย่างที่บอก พอร้านเขาปิดหลายวันแต่วันนี้ก็ เขาเปิดเราก็ต้องไปซื้อเนาะพี่น้องก็ได้พริกมา เห็นไหมคะพี่น้องพริก พริกถั่วงอกผักบุ้งผักก็น้ำพริกปลาร้าอะไรก็ว่ากันไปพี่น้องสารพัดที่เราจะ ซื้อเข้ามาเพื่อที่ว่าจะตุนไว้จนถึง จนถึงสิ้นเดือนพี่น้อง แต่ก็คนเดียวก็คุ้มพี่น้องคุ้ม พอได้กินอยู่จ้ะ อะไรประมาณนี้พี่น้องเพราะว่า พริกยายก็จะมาตากแห้งไว้พี่น้อง ข้าวโพด ชูรสเอามาไว้ปลูกผักพี่น้องถั่วงอกผักบุ้งไว้แกงส้มข้าวเหนียว อะไรประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้เพื่อไว้ทำกินโอเคนะคะพี่น้อง รายงานสถานการณ์กลับมาจากร้านไทยแล้วพี่น้องจ๋าโอเคนะเออ เดี๋ยวไว้ทำเมนูกินกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ สับตะไคร้ไปมากินนะเด้อ